คุรามะอาจจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งแอดคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่จะกลับมาอยู่กับฮิมาวาริไม่ก็โบรูโตะอันนี้เป็นข้อมูลที่รวบรวมจากเนื้อหาแล้วก็ที่สดาวของแอดเองนะครับโดยคุรามะเนี่ยจะกลับมาอยู่กับครอบครัวอุซุมากิอีกครั้ง ซึ่งในอนิเมะนะครับเราจะเห็นว่าฮิมาวาริเนี่ยได้อุ้มชูคาคุตัวเล็กอยู่ในหม้อกาน้ำมาแล้วมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่เราจะเห็นคุรามะไซส์มินิมาอยู่กับฮิมาวาริเช่นกันนะครับซึ่งน้องเนี่ยก็เคยพูดกับนารูโตะว่าเอออยากเจอคุรามะมากๆถึงขั้นใช้ให้นารูโตะเนี่ยไปซื้อตุ๊กตาคุราอามะ อ่าแต่ว่าของก็ดันหมดก็เลยได้ตุ๊กตาชุคาคุมาแทนนะครับ แอนคิดว่ายังไงก็ตามไม่ว่าช้าหรือว่าเร็วฮิมาวาริจะต้องได้เจอกับคุรามะแน่นอนอาจารย์มาซาชิคงไม่ใจร้ายกับน้องนะครับ พวกเราได้เห็นเก้าหางนะครับได้จากไปในอนิเมะโบรูโตะตอนที่สองร้อยสิบเก้า ช่วงเวลานั้นก็ทำเอาแฟนๆรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ คุรามะเนี่ยก็ได้อำลานารูโตะเป็นครั้งสุดท้าย โดยก่อนที่คุรามะจะตายนะครับก็ได้โกหกนารูโตะเกี่ยวกับผลกระทบในโหมดเบริออนนะครับราคาที่จะต้องจ่ายในการใช้พลังนี้ก็คือชีวิตของคุรามะไม่ใช่ชีวิตของนารูโตะนั่นเองนะครับคุรามะเนี่ยก็ได้เตือนนารูโตะว่าต่อจากเนี้ยเขาจะไม่มีพลังเหนือมนุษย์อีกแล้วขอให้นารูโตะมีชีวิตที่ดีแต่มีคำใบ้สำคัญนะครับที่อาจจะทำให้คุรามะกลับมานั่นก็คือจนกว่าจะถึงเวลานั้นแข็งแกร่งได้เท่าที่ทำล่ะอันนี้เป็นประโยคสุดท้ายที่คุรามะได้บอกกับนารูโตะนะครับอาจจะมีความในว่านารูโตะอย่าตายนะจนกว่าคุรามะจะกลับมาอ่าจากคำพูดสุดท้ายของคุรามะเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆหวังว่าเขาเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งแอดคิดว่าซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าสัตว์หางเนี่ยเกิดจากกลุ่มก้อนพลังงานที่แยกออกมาจากสิบหางโดยปู่เซียนหกวิถีเนี่ยแบ่งออกเป็นหนึ่งหางจนถึงเก้าหางนั่นเองซึ่งตามจำนวนหางเนี่ยก็ยังบ่งบอกถึงพลังของสัตว์หางได้อีกด้วยหรือก็คือเก้าหางเนี่ยมีจักระสูงสุดในหมู่บรรดาสัตว์หางนั่นเองนะครับจึงทำให้สเกลพลังในหมวดเบริออนเนี่ยมีความสูสีกับพลังระดับเทพเจ้าอย่างอิชิกินะครับ โดยหมวดเบริออนเนี่ยจะดึงเอาจักระพลังชีวิตของคุรามะนะครับมาเผาผลาญเป็นพลังงานให้กับหมวดเบริออน เหมือนการใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงให้เครื่องจักรขับเคลื่อนนั่นเองซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเชื้อเพลิงหมดรถก็จะดับถูกไหมครับซึ่งจะแตกต่างจากโหมดปกติที่คุรามะแล้วก็นารูโตะได้ใช้มานะครับเมื่อเทียบกันก็ประมาณว่าโหมดที่ผ่านมาของนารูโตะแล้วก็คุรามะก็เหมือนแบตเตอรี่ที่คุรามะเนี่ยคอยชาร์จแบตให้นารูโตะได้ใช้งานดังนั้นก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าคุรามะเนี่ยจะกลับมาได้หรือไม่แอดคิดว่าจะต้องมีวิธีที่จะช่วยคุรามะได้อย่างแน่นอน เหมือนตอนที่มินาโตะเนี่ยได้ผนึกเก้าหางอีกครึ่งหนึ่งไว้ในตัวของเขาแต่ก็เป็นเก้าหางตัวเดียวกันแถมยังเปิดโหมดสัตว์หางได้เหมือนนารูโตะได้อีกด้วยอ่า ดังนั้นก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะสามารถกลับมาได้หรือไม่ อย่างในช่วงสงครามจำได้ไหมครับ พี่น้องกินคาคุแล้วก็คินคาคุ ทั้งสองนะครับมีจักระของเก้าหางอยู่ในตัวด้วย แถมยังใช้อาภรณ์สัตว์หางได้เหมือนนารูโตะอีกด้วย ซึ่งในภาคโบรูโตะเนี่ยก็มีจักระของเก้าหางอยู่ด้วยเช่นกัน เพื่อนๆจำเต่าของอุราชิกิได้ไหมครับ ตอนที่ได้สูบเอาจักระของเก้าหางไปเพื่อย้อนเวลากลับไปสู่โลกปัจจุบันนะครับแอดคิดว่าจักระคงเหลืออีกตั้งเยอะถ้าเกิดว่าไปตามหาเต่าอุราชิกิก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ที่จักระของเก้าหางเนี่ยจะเหลืออยู่ตั้งแต่ช่วงสงครามใช่ไหมครับนารูโตะสามารถลิงก์กับสัตว์หางได้ทุกตัว ซึ่งพวกสัตว์หางเนี่ยก็รักกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหนึ่งหางเนี่ยชอบทะเลาะกับคุรามะมากๆ ถ้าเกิดว่าขาดเก้าหางไปชูคาคุคงเหงาแย่แน่เลย เพื่อนๆจำตอนที่นารูโตะชนหมัดกับสี่หางได้ไหมครับ รับมันไว้ซะ มันอาจจะมีประโยชน์กับเจ้าในอนาคตก็ได้อันนี้อาจจะเป็นในนายหรือเปล่า ที่อาจจะสามารถติดต่อกับคุรามะได้อีกครั้งนะครับไอคิดว่าต้องมีสักวิธีนะครับที่จะทำให้คุรามะกลับมา ถ้าเกิดว่ากลับมาจริงๆ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่สี่คนนะครับที่เหมาะสมจะเป็นร่างสถิต คนแรกแน่นอนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เกิดก็คือนารูโตะ คนต่อมาก็คือโบรูโตะพระเอกของเรื่องนะครับ คนที่สามก็คือฮิมาวริที่อยากเจอคุรามะมากๆ คนที่สี่ก็คือคาวากิเก้าหางเคยเจอกับคาวากิตั้งสองครั้งเลยนะครับหรืออาจจะไม่ได้อยู่กับร่างสถิตคนใดเลยเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องใช้สัตว์หางในการเป็นเครื่องต่อรองในการทำสงครามอีกแล้ว ทุกแคว้นเนี่ยเป็นพันธมิตรกันก็ได้วีรบุรุษอย่างนารูโตะนั่นเอง แอดคิดว่าตอนแรกถ้าเกิดว่ากลับมาก็อาจจะกลายเป็นกลุ่มก้อนพลังงานเล็กๆ พวกเราคงเห็นคุรามะตัวน้อยนะครับอยู่กับฮิมาวริด้วยความอ่อนโยนของน้อง แล้วก็น้องเป็นคนชอบเลี้ยงนะครับ ถ้าคุรามะเนี่ยได้อยู่กับฮิมาวริคงมีความสุขมากๆ แล้วก็คราวนี้ได้กลายเป็นหมาเฝ้าบ้านชัวร์ ในอนาคตนะครับถึงแม้จะไม่มีร่างสถิตแต่แอดคิดว่านารูโตะฮิมาวริแล้วก็โบรูโตะเนี่ยอาจจะใช้พลังงานของคุรามะได้ด้วยเช่นกัน โดยอาจจะเชื่อมพลังของคุรามะเนี่ยได้อย่างพี่น้องกินคาคุกินคาคุ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีหนวดแมวอยู่ด้วยอ่าซึ่งพี่น้องกินคาคุแล้วก็คินคาคุเนี่ยเคยถูกเก้าหางกินเข้าไปในตัว แต่สองพี่น้องเนี่ยก็ได้กินเนื้อเยื่อของคุรามะ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับในตอนที่ฮินาตะกับนารูโตะได้ปั๊มปั๊มกันนะครับ ก็อาจจะมีจักระของเก้าหางเข้าไปในตัวของนารูโตะแล้วก็ฮิมาวาริด้วย ก็เหมือนมินาโตะกับคุชินะใช่ไหมครับ จะสังเกตเห็นหนวดแมวตั้งแต่นารูโตะตอนแรกเกิดเลย อันนี้แอดดาวนะครับอาจจะมีข้อจำกัดก็คือจะมีเพียงคนในครอบครัวของนารูโตะเท่านั้นที่จะสามารถเชื่อมพลังกับคุรามะได้ ซึ่งจะแตกต่างในช่วงสงครามนะครับที่นารูโตะเป็นร่างสถิตอยู่ แล้วก็สามารถเชื่อมพลังให้กับนินจาทั้งกองทัพได้ ส่วนคาวากินะครับถ้าเกิดจะมีพลังของเก้าหางจริงๆ ก็จะต้องเป็นร่างสถิตนั่นเอง แอดขอเปิดประเด็นเลยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็เมนเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะเข้าไปอ่าน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปครับผม